มีรูปมาให้ ให้ใช้ไม้ฉากหรือกระดาษที่พับเป็นฉากวัดมุมแล้วตอบว่าเป็นมุมฉากหรือไม่เป็นมุมฉาก เราจะใช้ไม้ฉากช่วยในการวัดมุมนะคะ นำไม้ฉากวางให้ตรงกับแนวเส้นสีแดง สังเกต ถ้า ด้านของไม้ฉากทั้งสองด้าน ขนานพอดีกับเส้นสีแดงทั้งสองด้าน แสดงว่า เป็นมุมฉาก ข้อ 2 ก็จะตอบได้ว่า เป็นมุมฉาก